เรียกว่า fight ต่อเนื่อง
โอ้โหแล้วไปแบบไปไม่หยุดด้วยครับเพราะว่า BRU เข้าไปแล้ว3คนครับแล้วนั่นคือ fight ต่อ3ต่อ4แต่ว่าโจ้บอกไม่หวั่น3คนแล้วยังไงครับโอ้แล้วปาได้ตรงนี้เป็นโจ้เก็บเดมฮอตไปแล้วหมูบินครับหายไปอีกหนึ่งครับโดยวาสนาขึ้นมาล้วงด้านหลังไปตามมาต่อเนื่องครับลูดเข้ามาเปลี่ยนเป็นยูซี่เปิด
เฮ้ย โอ้แย่เลยครับ
double knockdown ครับโอ้ทำได้สวยจริงๆสำหรับวาสนาครับใน fight นี้ของ BRU
โอ้เขาไวมากนะ คือตอนแรกปืนเนี่ย
GDG ครับ MG ตอนนี้งานยากเหมือนกัน
ตัดมาอีกด้านหนึ่งครับ BRU กำลังซัดอยู่กับทางด้านของ EXP
ไปต่อแล้วรอไหมแล้วตรงนี้ยิงเข้ามาเปิดข้างล่างครับโดยออเรดี้แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับกับบุรีรัมย์แล้วฝืนเล่นขึ้นไปได้เป็นวาสนาครับรับจบให้ก่อนตรงนี้เปิดขึ้นมาหนึ่งทีครับด้านข้างครับเป็นโจ้นะที่ขึ้นไปน็อกดาวน์คาราเมล
ส่งมาทางด้านของ BRU นะ เหลือสต็อปด้านในนี่โดนรุมไม่ไหวเลยครับ จบที่ 8 ฮะ
ค่อนข้างจะคาดเดายากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าดูจากตาเปล่าตอนนี้แล้วนะทุกคนดู CG
เพราะว่าเขาไม่ต้องซัดกับใครก่อน
มาดีเลย
ไม่ได้อยู่ใกล้ใคร
ใช่ นี่เจิมเลยฮะไปเกมนี้ยังไงสิเรา
ครับ เปิดไฟมายังไง BRU
เวียอยู่ต้องเลือกครับจะตีผ่านเกียร์นี่น่าไปได้ไหมครับแต่น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่เพราะวาสนาเปิดภูน้าไปได้ครับและที่เหลือโถมเกมไวแฟดฟีดรัวๆแล้วโปรเต้ออกมาจากความหนาวเย็นตรงนี้ถึงกับไปไม่รอดครับเพราะว่าเขาดักซ้อนอีก4โอ้คือหน้ากระดานรอรับเลยครับสำหรับทางบุรีรัมย์
แล้วคลีน
ตาก็ ปิดยิงโอ้โหลิมิตเองสวนกลับมาครับแต่ว่านั่นคือ sniper สู้แล้วครับพยายามจริงๆครับสำหรับทางเอียรีนาแต่ไม่ไหว
เสียเปรียบด้วยนะ เพราะว่าจะเล่นลำบากกับพื้นที่ high ground ครับ BRU กลายเป็นทีมที่ดูจะได้เปรียบที่สุดซะอย่างนั้น
อะไรครับเนี่ย
พลิกกลับมาเลย แล้วจัดโอลงกันหมด CG กับจัด โดนยิงเคาะจากสไนยาวๆก็แบบนี้
เอาแล้ว โอ้วงเข้าทางเป็นใจครับและนี่คือโอกาส Booyah ที่2ของบุรีรัมย์ครับ และเห็นมุมนี้ยังไง CG
ผมว่าเขาซื้อวงมาจริง
เฮ้ย
2 เกมแล้ว
<laughs> เกินไป
<laughs> มันเข้าข้างมากๆกับแบบว่าเป็นใจสุดๆ
แล้วโอกาสมาทีมระดับนี้ไม่มีพลาดครับ นอกจากว่าจะมีจังหวะอะไรให้ลุ้นอยู่
ไม่ไหวแล้วครับ จัดนะ โดนยิงเคอมานิโมชิ เปิดน็อกบารอสไปแล้วก็เก็บคิวไป อีกหนึ่ง elim ตอนนี้ 13 elim ในกระเป๋าแล้วจัดคาร์มี่จบที่ 3 ทันที เหลือ CGG ที่เป็นทีมปล่อยให้ BRU ยิงอยู่ฝั่งเดียวสวนไม่ได้เลยครับ
โอ้แล้วฟรีจัดเลยครับไล่ก็มาเรื่อยๆครับวาสนาเองขึ้นไปโซนมาแล้วเป็นออนไฟขึ้นไปลงใส่โจ้แล้วโจ้สวนมากลับมาหนึ่งทีโอมีวาสนามาซ้อนครับเกือบได้ลุ้นสำหรับ CGG แล้วมันลุ้นอีกหนึ่งจังหวะกระสุนหมดสุดท้ายครับวันวอลแล้วจบเกมนี้เป็นบุรีรัมย์ครับคว้า double Booyah ไปในวันนี้
โอ้มาอีกแล้ว มายังไงไม่รู้ ตอนแรกทรง
านมากค่ะ
วงโหดมาก หนีหลาย ๆ ทีม Team of the Day ในวันนี้นะครับ บุรีรัมย์ X EVOS เช่นเคย วันนี้กด
ไม่ต้องเดา
ไป3 Booyah
triple Booyah ซ้อน
ใช
อีก่แล้ว
ชมหน้าค่าตาของเขาเอาไปดูคะแนนสักนิดหนึ่งนะครับบุรีรัมย์106 คะแนนแต่100อีกแล้ว มันห่างจากอันดับ
อืม
2 เยอะมากนะ ดูกันดีๆ MG 69 เอรีนา68 CG